ตายทำไมไม่นิมนต์พระ กูไม่มีตังค์
เอา แล้วงานศพไม่สวดแล้วมึงทำไง
กูเปิดแผ่นซีดีอะดิ ลูกหลานตอนเย็นมานั่งกันเต็ม นั่งไหว้ตู้ลำโพงกันอยู่ ลำโพงสี่ลูก กูเอาผ้าวรมาคลุมไว้ เอาจีวรมาคลุม เลยนั่งไหว้กันเต็ม เศรษฐกิจไม่ดีกูทำไงอะ แผ่นเดียวเปิดตลอดงานเว้ย คิดดูอะ
ฮัลโหล
เปิดแผ่นซีดี โห ยาก เกือบไม่ได้ขึ้นสวรรค์ ทำไม แผ่นสะดุด คิดดูมันติดอยู่กุดละกุดละกุดละกุด ไม่สลานี่ พอ พอ พอ
โอ้ เหรอ
เออ
แล้วตอนนี้พี่นุ้ยเนี่ยทำอาชีพอะไรอ่ะ
ไม่ครับ ผมเป็นเด็กวัด
ตอนนี้เป็นเด็กวัดเหรอ
ครับ เป็นเด็กวัด
เด็กวัดอะไรมีแบงค์พันเต็มกระเป๋า
อ๋อ ไม่ใช่อยู่วัดธรรมดา กูอยู่กับพระสุเทพนุก เทพไหน เทพเทือก โอ้ นี่ลูกศิษย์ เรียนอยู่สวนโมกข์
ตอนนี้เป็นเด็กวัดของพระสุเทพ
อ๋อ ดังพระสุเทพนี่ คนเต็มวัด ไปดูดิ คนมากกว่าวัดไร่ขิงอีกตอนนี้ ไปหาพระสุเทพ เมื่อวานท่านประยุทธ์ไปจังว่า
ไปทำไม
พาหมายศาลไปใส่บาตร ยังฉันกันไม่หมดเลย
เหรอ
เออ แต่พระสุเทพนี่คนใต้ก็ศรัทธากันเยอะ เพราะว่าท่านอยู่ในดวงใจ
อ๋อ เหรอ
เออ บวชไม่นานดังเลย โอ้ย แล้วแกสวดเพราะ เทศน์ดี ไปบิณฑบาตนกหวีดเอาไปไหนไม่หมด นั่น โอ้ ลูกเณรที่เดินเป่ากันทั้งวัด ทำไม ไม่รู้ว่าไปไหน ฉันไม่ได้ พระวัดอื่นได้กินนกกระจอกเทศ อาตมาฉันนกหวีดไม่ไหวนะโยม
โอ้ แสดงว่าพระสุเทพนี่แกเทศน์เพราะ
อ๋อ ไม่ใช่แกเทศน์เหมือนพระบ้านเรา พระบ้านเราเทศน์ง่วงนอน
เจริญพรนะญาติโยม แล้วพระสุเทพเทศน์ยังไง พี่น้อง สวัสดีมวลมหาประชาโยม เฮ้ย
แล้วแกแลเหมือนพ่อไวพจน์นะ ตอนนี้พระสุเทพ
โอ้ แลเหมือนพ่อไวพจน์
เออ
แลยังไงอะ
โอ้ นิ่มน้อง
แม่ทองเนื้อดี อย่าลืมลุมพินี ที่เคยเชิญไปอยู่สะพานผ่านฟ้า อย่าลืมราชดำเนิน ที่เราเคยเดินขบวนชวนไป ไปอยู่ราชประสงค์ละท่านคง